สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการของโคตรดีนะครับผมเป็น อี พี สี่กันแล้วนะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยก็เคยพูดมาในหลายๆคลิปแล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่ถ้าผิดก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยคือตอนแรกเนี่ยผมมีแผนว่าผมจะรีวิวหนังสือเนี่ยจะเป็นหนังสือของคนไทยเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับก็จากที่เห็นมา part หนึ่ง part สอง part สามเนี่ย อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเนี่ยก็จะเป็นหนังสือของคนไทยล้วนๆนะครับตอนแรกก็กะจะทำให้หมดสต็อกก่อนก็น่าจะเกือบสิบ อี พี แหละนะครับแล้วก็จะเริ่มมารีวิวหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นที่ได้เห็นตามด้านหลังของผมนั่นเองนะครับแต่คือในช่วงนี้เนี่ยมันติดปัญหาว่าหนังสือที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันเป็นหนังสือเก่านะครับมันเป็นหนังสือที่ผมอ่านสมัยก่อนแล้วผมจะเอามารีวิวเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าหนังสือเก่าเนี่ยมันข้อเสียสำหรับผมคือผมเคยอ่านไปแล้วเนี่ยผมจะต้องใช้เวลาในการอ่านมันอีกทีเนี่ยคือมันก็จะไม่รู้สึก feeling เหมือนเดิมและมัน first impression มันไม่ค่อยเต็มที่นะครับคือมันก็ต้องเอาเวลาไปนั่งอ่านแล้วก็เรียบเรียงความคิดในหัวเพื่อนำมาพูดใช่ไหมซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันมันยากแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับคือช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลานะครับเนื่องจากต้องทำงานต้องเรียนหรืออะไรผสมปนไปกันไปซึ่งมันก็เยอะดังนั้นในวันนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยเลยคือผมก็ต้องเปลี่ยน run คิวเอาการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมารีวิวแทนนะครับซึ่งหนังสือการ์ตูนในวันนี้มันก็เป็นหนังสือที่เหมาะกับสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือผมไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมครับแต่การ์ตูนในวันนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่อ่านง่ายอ่านเร็วดีนะครับอ่านสบายไม่ต้องคิดซีเรียสนะครับคือหนังสือของคนไทยที่ผมยังเหลืออยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นนวนิยายซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการอ่านใช่ไหมซึ่งผมก็คิดว่ามันคงจะนานเกินนะครับก็เลยเอาหนังสือตัวนี้รัดคิวมาก่อนแล้วก็อย่างหนึ่งหนังสือเล่มนี้นะผมเพิ่งซื้อมาไม่นานดังนั้นบอกเลยว่า first impression เนื้อหาความประทับใจเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับในคลิปนี้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยมีความพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างที่รู้ๆกันเนี่ยคือผมเนี่ยลองไปเช็คฟุตดูไปเช็คคลิปเก่าๆดูนะคือผมไม่ได้อยากทำรายการให้มันมีความจริงจังขนาดนี้นะครับเอาจริงๆแล้วแต่มันคือเป็นตัวผมเองแหละเวลาอยู่คนเดียวผมเป็นคนจริงจังนะครับดังนั้นมันเลยยากที่จะให้ผมมา entertain นะครับซึ่งความจริงผมอยากทำรายการที่แบบโอเคทั้งสนุกมีสาระแล้วก็ entertain อยากทำประมาณนี้แต่แบบมันก็เป็นเรื่องยากที่เพราะว่าผมอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันจะให้เฮฮาให้ตลกเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนบ้าไปหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าต้องมันเจิดเกินไปซึ่งมันยากไปสำหรับผมเนี่ยแต่แน่นอนว่าผมพยายามจะให้มันสนุกแน่นอนซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เลยคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรดีนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็เลยจะหา challenge มาท้าทายตัวเองนะครับก็ในต่อไปเนี่ยทุกๆคลิปเนี่ยผมจะพยายามหา challenge หาอะไรสักอย่างเนี่ยมาเพื่อให้เวลาผมรีวิวหนังสือเนี่ยมีเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้นมีเนื้อหาที่แบบดูโลกโลกดูลนๆให้มันตลกเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็เลยจะเริ่มด้วยอะไรที่ง่ายๆหน่อยแต่ก็ยากเหมือนกันก็คือการจับเวลานั่นเองผมจะจับเวลารีวิวหนังสือเนี่ยของผมในเวลาสามนาทีนะครับก็คือเอาง่ายคือผมขี้เกียจตัดแหละนะครับคือสามนาทีเนี่ยคือสามนาทีสดๆนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับมากสุดคือใส่เสียงเอฟเฟกต์กับใส่เสียงดนตรีอะไรพวกนี้ในงานนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่แบบโอเคผมจะไม่ตัดต่อเลยสามนาทีนะครับปล่อยดิบๆลงคือใครอาจจะยังไม่รู้นะแต่เอาจริงๆแล้วว่าคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่ารีวิวครั้งหนึ่งก็สิบห้านาทีสิบนาทีสิบสองนาทีอะไรพวกเนี้ยมันไม่เกินสิบห้ามั่งอะไรมั่งนะครับเอาจริงแล้วผมอัดเกือบสี่สิบนาทีเลยนะเว้ยเกือบสาม มสิบนาทีแทบทุกคลิปนะครับผมเป็นคนพูดอะไรเยอะแล้วมันต้องตัดที่มันไม่จำเป็นออกไปเยอะมากดังนั้นนี่แหละผมจะรีวิวสามนาทีให้มันจบนะครับมันจะได้เออด้นสดดิบๆไปเลยนะครับเนื้อหาเป็น first impression เพียวๆเลยนะครับแต่ผมจะมีสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะตอนท้ายคลิปก็จะสรุปคร่าวๆให้อีกทีนึงก็เพื่อไม่ให้ตัวผมเนี่ยเผลอพูดเลอะเทอะพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปเยอะเกินเดี๋ยวมันจะแบบน่าเสียดายเดี๋ยวหนังสือมันจะไม่ได้รีวิวนะครับก็โอเคก็ให้ฟังสนุกๆแล้วกันภายในสามนาทีก็สามารถไปฟังสรุปได้ตอนท้ายอีกทีนึงนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลากันเลยซึ่งบอกก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดจบภายในสามนาทีไหมหรืออาจจะจบก่อนนะครับถ้าจบก่อนถ้าผมตื้อแล้วจบดีก็ปล่อยทิ้งนะครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นสามนาทีแห่งความอึมครึมคือผมเนี่ยบอกเลยว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยทุกครั้งที่เห็นตัดตัดตัดมีภาพตัดเนี่ยคือพูดเลยว่าผมเว้นไว้นานมากนะครับคือมันต้องคิดในหัวอะไรบ้างว่าเฮ้ยจะพูดอะไรวะฝนก็ค้างแล้วอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันเริ่มสามนาทีหน่อยเห็นไหมเอ่ยพอเห็นอยู่เห็นนาฬิกาอยู่สาม สอง หนึ่ง เอาละครับหนังสือที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ Windows Showgirl นะครับมาดูกะนะครับผม Windows Windows Showgirl มาดูกะนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับมีสำนักพิมพ์ค่ายไทยนำลิขสิทธิ์เข้ามาคือของของวิบูลย์กิจนะครับของค่ายวิบูลย์กิจเป็นคนนำเข้ามานะครับ หนังสือเนี่ยก็เป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไปนะครับก็จะมีปกอ่อนเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ก็ปกอ่อนอู้จ้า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  ก็เป็นหนังสือปกอ่อนนะครับมีเป็นปกภาพสวยงามนะครับผม ก็นี่ปกก็จะมีเรื่องเล่นมุกนิดหน่อยมีการเล่นภาพนิดหน่อยนะครับอันนี้ขอ spoil นิดนึงในเล่มห้าเนี่ยมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากนะครับอ่ะแล้วก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับห้าเล่มจบนะครับผม ตอนนี้มีเล่มจบออกมาแล้วนะครับทั้งห้าเล่ม มีทั้งหมดครบห้าเล่มแล้วจบแล้วเออ เท่าไหร่ละ เฮ้ยได้อยู่ชิวๆสองนาทีสองนาทีไปไปไปยังเหลือเรื่องอยู่ ก็ทั้งหมดห้าเล่มนะครับเรามาพูดถึงราคานะครับ ราคาเนี่ยก็เป็น อ่า เจ็ดสิบบาทสี่เล่มนะครับแล้วก็เจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งเล่มนะครับก็ต้องเป็นราคามาตรฐานในยุคนี้แล้วแหละนะครับก็ต้องยอมรับว่าหนังสือในยุคนี้เนี่ยก็ราคาประมาณนี้หมดแล้ว ต่อมาก็อ่า มีทั้งหมดห้าเล่มพูดอะไรเลยอะไรมั้งเออพูดถึงอาจารย์คนวาดหน่อยอากาอาจารย์ <laughs> ยาสุฮิโร่ฟุกุดะนะครับ ก็เป็นอาจารย์นักวาดของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองบอกตรงว่าชอบลายเส้นนะครับมีเอกลักษณ์นะครับลายเส้น ผมชอบการวาดโมโดกะนี่ครับตัวละคร Windows Showgirl มาโดกะมาโดกะก็คือนี่ครับผู้หญิงในหน้าต่างคนนี้นะครับมาโดกะเนี่ยรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่าหน้าต่างนะครับ ซึ่งก็ชอบลายเส้นนะครับเนื้อหาเนี่ยน่ารักนะครับลายเส้นผมว่ามีเอกลักษณ์ดีคือมันผมชอบตรงที่เขาไม่วาดปากนะครับส่วนใหญ่มาโดกะจะไม่ค่อยเห็นปากตัวละครนี้นะครับซึ่งมันก็ดูเออน่ารักดี เท่าไหร่แล้วชิบหายแล้วห้าสิบดีเอาละเอาละครับหนังสือเนี่ยก็จะเป็นหนังสือแนวตลกนะครับเป็นหนังสือแนวแก๊กเป็นการ์ตูนสั้นนะครับจบในตอน ซึ่งหนังสือเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมาโดกะนะครับมาโดกะเนี่ย จะเจอโอดะนะครับโอดะก็คือนี่ครับไม่ใช่อาจารย์วาดวันพีนะครับโอดะคุงเป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินผ่านหน้าต่างบานนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านของมาโดกะ ซึ่งมาโดกะเนี่ยก็ในตอนสั้นหลายๆตอนเนี่ยมาโดกะเนี่ยเขาก็จะ ชอบเปิดหน้าต่างออกมาซึ่งในหน้าต่างเขาเนี่ยก็จะมีในบ้านของเขาเนี่ยก็จะมีพวกร้านขายของหรืออะไรก็แล้วแต่คือ มันจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับเป็นการ์ตูนสั้นที่ ทุกๆตอนเนี่ยจะมีธีมของเรื่องอย่างที่เห็นนะครับหลายๆปกเนี่ยก็จะมีธีมหลายๆแบบ ก็มีทั้งธีม ที่แบบเป็นคาราโอเกะเอยเป็นคนเป็นตำรวจเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีพล็อตประมาณนี้เยอะๆโอ้จบ จบแล้ว กูพูดไม่ทัน ไม่น่าไม่น่าอ้อยอิงตอนสองนาทีเลย <laughs> มันแบบว่าอิงสองนาทีโอเคเรามาสรุปแบบชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพูดตรงว่าการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยกะว่าสามนาทีเนี่ยผมพูดจบแน่ๆเพราะว่าเนื้อหาไม่ได้เยอะนะครับก็เมื่อกี้ที่พูดไม่ชัดเจนคือเรื่องเนื้อหาเนาะเราจะมาสรุปเนื้อหาอีกทีหนึ่งนะครับเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนแนวตลกแก๊กนะครับซึ่งเป็นการ์ตูนสั้นจบในตอนนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยความสัมพันธ์ของตัวละครสองตัวเนี่ยโอดะกับมาโดกะจังเนี่ยก็จะมีให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเป็นความสนิทแล้วก็เรื่องการตบมุกอะไรพวกนี้ก็จะมีความเห็นแบบอารมณ์เหมือนใครที่ดูกินทามะเนี่ยก็จะรู้ว่าชิมบาจิเนี่ยตอนแรกๆก็แบบมีความแบบกระตือรือร้นบ้างอะไรบ้างจนตอนหลังๆบางทีชิมบาจิก็แบบปล่อยเลยตามเลยเพราะว่าขี้เกียจตบมุกอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็เออชอบความสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับซึ่งในทุกๆตอนเนี่ยมาโดกะเนี่ยก็จะเปลี่ยนธีมของห้องตัวเองไปหลายๆแบบนะครับคือผมไม่มั่นใจว่าจะเรียกว่ายังไงดีกับหน้าต่างตัวนี้หรือบ้านของมาโดกะนะครับก็เป็นทั้งร้านขายของอืมบางครั้งก็ร้านขายข้าวร้านขายของนู่นนี่นั่นนะครับหรือบางทีก็เป็นเป็นที่โชว์นะครับเป็นการโชว์ออกกำลังกายของเขาเป็นโชว์กีฬาเป็นโชว์เล่นนู่นเล่นนี่ที่แบบเขาอยากทำคือการ์ตูนเรื่องนี้มันก็จะมีความหวือหวาที่เยอะนะครับคือในห้องเนี่ยอยู่ดีมันจะมีอะไรใส่เข้ามาใส่อะไรที่มันอลังการเข้ามาคือจัดเต็มนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะครับซึ่งก็สรุปแบบโดยรวมชัดเจนทีนึงเลยก็คือเป็นการ์ตูนที่เหมาะสำหรับการคลายเครียดเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เหมาะกับการอ่านต่อเนื่องนะสำหรับผมคือเนื่องจากเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นการ์ตูนสั้นใช่ไหมครับดังนั้นน่ะเรื่องเนื้อหาความสัมพันธ์ relationship หรือเนื้อหาดราม่าที่แบบอาจจะมีอะไรเงี้ยในการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเนื้อหาความตลกความสนุกเนี่ยอันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับก็เหมาะผมแนะนำว่าถ้าจะซื้ออ่านครบห้าเล่มแนะนำว่าค่อยๆทยอยซื้ออ่านดีกว่านะครับอย่างผมซื้อมาห้าเล่มในทีเดียวเนี่ยมันก็ต้องพูดเลยว่าอ่านผมอ่านประมาณ สามถึงสี่ วันนี่แหละนะครับอ่านวันละเล่มวันละสองเล่มประมาณนี้นะครับก็พออ่านจบมันก็รู้สึกแบบมันไม่ได้รู้สึกอะไรมากมันก็สนุกดีตลกดีแต่ออกมาเล่มกลางๆพอเราเริ่มอ่านบ่อยๆเราก็รู้สึกเริ่มเบื่อเพราะว่าพล็อตมันไม่มีอะไรเลยนะครับคือพล็อตมันก็จะมีเนื้อหาแค่คนสองคนนะครับก็จะมี มาโดกะจังกับโอดะคุงนะครับที่จะมาเจอกันโอดะก็จะไปเจอที่หน้าต่างแล้วก็จะมีการตบมุกกันการเล่นกันการอะไรที่แบบพลิกแพลงนะครับก็มันจะมีพล็อตอยู่แค่นี้แต่ก็ยังผมก็ยังยอมรับว่ามันมีเนื้อหาที่ดีอยู่นั่นเองนะครับผมก็โดยรวมก็คือสนุกนั่นเองครับอ่านง่ายเพลินนะครับเหมาะสำหรับคนที่ผมว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่านการ์ตูนหรือไม่อยากอ่านหนังสือการ์ตูนในเวลาไม่ว่างเนี่ยก็แนะนำเล่มนี้เป็นหลักครับสามารถอ่านได้เรื่อยๆนะครับมีตอนที่กำกับไว้ชัดเจนดังนั้นก็สามารถ mark ไว้ได้ว่าเอออ่านตอนนี้จบแล้วเราทำงานก่อนดีกว่าอะไรก่อนดีกว่าสามารถทำได้นะว่าเจ๋งนะครับเอาจริงคลิปนี้สามารถลงสดได้เลยเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงนะเอาสามารถลงทันดุนได้เลยเพราะรู้สึกว่าวันนี้ผมพูดกระชับมากแล้ว take เดียวนะเนี่ยอันนี้ take เดียวนะครับน่าจะเป็น take ผ่านด้วยถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องอะไรอีกแล้วนะโอ้ยเนี่ยมีจะมีปัญหาเรื่องทรงผมตูนี่แหละนะครับแม่งยุ่งเหลือเกินก็โอเคเป็นคลิปแรกที่ลองทำเป็น challenge ดูนะครับในคลิปหน้าก็จะหา challenge อื่นมาทำต่อแต่วันนี้สนุกดีเรารู้สึกก็เออผมไม่เคยลองมาก่อนนะตอนแรกก็แบบกะจะ test แต่ก็เอ้ยลองสดเลยแล้วกันก็คิดว่าต้องถ่ายสามนาทีหลาย take อยู่นะแต่แบบเออ take เดียวแหละฮาดีโอเคก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับซื้อลิขสิทธิ์แทนนะครับมาโดกะวินโดว์โชเกอร์นะครับก็มีทั้งหมดห้าเล่มจบนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะฮะตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับหรือสามารถสั่งหาออนไลน์ก็แล้วแต่ท่านนะครับอีบุ๊กก็น่าจะมีนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับก็โอเคในวันนี้ก็ไม่ขออะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับก็สามารถยื่น challenge มาได้นะก็ดีเหมือนกันนะผมก็อยากให้คนที่มาดูเนี่ยลองหาอะไรให้ผมทำดูนะครับก็รู้สึกว่าเออเริ่มบ้าแล้วอันนี้เริ่มอยู่บ้านนานเริ่มหลอนแล้วก็จะหลอนให้มากกว่านี้นะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมกับรายการของโคตรดีแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการอื่นด้วยนะครับรายการอื่นก็จะพยายามทำอะไรประมาณนี้ต่อไปโอเคเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ